สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ สายพันธุ์ นี้นะครับผมพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมมีชื่อว่า ข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่ นะครับเป็นข้าวที่ รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เป็นข้าวที่ คนรักสุขภาพนะครับส่วนใหญ่จะ หาซื้อมาบริโภคนะครับในครัวเรือนหรือว่าปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับผม ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมความเป็นมาก็มาจากข้าว พ่อแม่พันธุ์ก็จะเป็นข้าวหอมนิลกับขาวมะลิ105นะครับผมก็ จะมาเป็น ก็จะได้พันธุ์มาเป็น ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผมอายุเก็บเกี่ยว120 วันนะครับผมถึง130 วัน นะก็ขึ้นอยู่กับสภาพ อากาศและก็ น้ำนะครับ ปัจจัยสำคัญ การดูแลรักษานะครับผม นี่พี่น้อง ก็รวงจับ ทีนะครับพี่น้องนี่ ไปรวงแห้งแล้วนะครับผม เราก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวเอาวิดีโอนะครับผมทำคลิป สายพันธุ์ข้าวมาฝากพี่น้องนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ คนที่เคยเห็นแล้วก็ปลูกอยู่แล้วก็น่าจะ มีลักษณะใกล้เคียงกัน นะครับผม ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม ปลูกในฤดูกาลนาปีนะครับเมล็ดสีของข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้ก็จะเป็นสี ม่วง ดำม่วงนะครับผม ดำสนิทดีนะครับผม เมล็ดสีม่วงนะครับข้าวคุณสมบัตินี้มีแอนโทไซยานินนะครับผม ข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่ก็ดีไหมนะครับพี่น้องพามาชม ชิดขอบคะนาเลย ถ้าไม่มีหญ้านะครับพี่น้อง นี่อย่างตรงนี้นะอย่างจุดตรงนี้ ไม่มีหญ้า ข้าวแตกกอดีครับผมนี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แตกกอดีมากเลย นะครับลำต้นเป็นสีอะไรนะครับพี่น้อง ลำม่วงนะครับ นี่จะม่วงข้อต่อสีม่วงเหมือนกันนะครับผม ใบ เขียวกับใบม่วงนะครับผม ใบเขียวกับใบม่วง ใบ เขียวกับใบม่วงใบธง นะครับ ตั้งตรง นะครับอันนี้มันใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ใบธงตั้งตรง นะครับ การจับเมล็ด สมบูรณ์ดีครับผม ระดับปานกลางถึงดีมากนะครับผม ความสูงของลำต้นนะครับผม อยู่ที่ เดี๋ยว วัดให้พี่น้องดู อยู่ที่ 90 เซนนะครับถึง100 เซนสำหรับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับสูงถึงคอรวง นะครับข้าวสายพันธุ์นี้ยังไม่นิ่งนะครับผมหมายความว่ายังมีการ โผล่มาที่ ล้ำมานะครับเราก็ต้องคัดพันธุ์อยู่เป็นระยะนะครับผมพี่น้อง ท่านใดสนใจนะครับก็ทักถามเข้ามานะครับว่า จะได้พันธุ์ข้าวก็ช่องทาง LINE แอดนะครับพี่น้องแล้วก็ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ 0909-445-400 นะครับผมวรินทร์ฟาร์มเรามีพันธุ์ข้าวให้พี่น้องเอาไปปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับหรือจะปลูก ทำเป็นตลาดข้าวกล้องก็ได้นะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้มีจำนวนจำกัดนะครับผม มีจำนวนไม่เยอะนะครับเพราะว่าแปลงนาเรามีน้อยนะนี่มีแค่นี้ นะครับผมอีก 2-3 วันนะครับเราก็จะทำการ ตัดพันธุ์ปนแล้วก็เก็บเกี่ยวแปลงนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับเรามี ที่พันธุ์ข้าวอีกหลายสายพันธุ์นะครับผม เป็นร้อยก็ได้นะครับผมพี่น้องหลายร้อยสายพันธุ์นะครับพี่น้องดูจนตาแฉะไปเลยนะครับพี่น้องเอากันให้ตาแฉะกันไปเลย ดูแล้วก็ถ้าเหมาะสมกับพื้นที่ของท่านแล้วก็เอาไปปลูกนะครับปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับผมเหลือจากบริโภคพี่น้องก็ลองคิดต่อไปว่าจะต่อยอดจากพันธุ์ข้าวที่ท่านมีอย่างไรดีนะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ